แต่จริงแล้วการเป็น มนุษย์ นั้นสุดแสนดีมีโอกาส มี ปัญญา เฉลียวฉลาดกว่า สัตว์ทั้งผองนะ ดังนั้น จึงขอเรียนเชิญ ญาติธรรม ท่านทั้งหลาย ร่วมกัน มานึกแล้วก็ตรึกตรอง ยึดพระธรรมมาประคอง กับดวงใจ เพื่อจะเป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัยในภายหน้า เป็น ปัญญาบารมีที่ แจ่มใส เพื่อป้องกัน ไม่ให้หลงเพลิดเพลินเมื่อดำเนินชีวิตไป เชิญท่านผู้ชมทั้งหลาย เปิดใจรับ ตื่นขึ้นมารับ แล้วก็มอบหมาย ให้ เวลาพื้นที่กับอาตมา ให้พื้นที่กับอาตมา ขอเวลา ให้กับพระธรรม เพื่อที่จะน้อมนำส่องแสง ให้สว่างไสว ในการดำเนินชีวิตไป ของเราท่านทั้งหลาย เพราะ ถ้าเราไม่แบ่งพื้นที่ เพราะถ้าเราไม่มีเวลา ก็ไม่ต้องแปลกใจว่า ทำไม เวลาเราเจอทุกข์ ทำไมเวลาเราเจอปัญหา จึงบางครั้งบางที ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหา ให้ผ่านพ้น ทำไมไม่นำตน ให้พ้นความยุ่งยาก ตรงนั้น ยังนึกไม่ออกเดี๋ยวว่า ขออนุญาต แจ้งท่านว่า ภาพบิ๊กอายที่มันโฟกัสจับที่ดวงตาใบหน้านั่นน่ะมันมี info ปิดอยู่ แต่หายังไม่เจอ ก็ต้องเอาอย่างนี้ไปก่อนนะมันติด info ไปด้วย มันโฟกัสที่ใบหน้า มันเป็นระบบตรวจจับอัตโนมัตินะ ซึ่งก็ไม่ทราบรุ่นแหละแต่ว่า กล้องไม่ทราบรุ่นแต่ว่าเป็นกล้องระดับวิดีโอ แต่ไม่ถึงกับ 4K 8K นะเป็นแค่ Full HD เองของกล้อง ดังนั้นท่าน ทั้งหลายถ้าเรามีโอกาส ทำไมถึงอาตมาภาพถึงย้ำ กับญาติธรรมทั้งหลายว่า เราต้องแบ่งสรรพื้นที่ ต้องให้ แล้วก็ต้อง แบ่งเวลาใจ ให้ด้วยในแต่ละวัน เพื่ออะไรที่อาตมาภาพเรียนและเจริญพรนำพาท่านทั้งหลาย ปรับเพื่อและปฏิบัติ มากบ้างหน่อยบ้าง ยาวบ้าง สั้นบ้าง หมายเหตุมัน ก็ทุกอย่างแล้วต้องหมายเหตุไว้เสมอว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไว้ตามพระไตรลักษณ์ ไม่ผิดเลยนะ ไม่ผิดเลยอะ บางวันออกอากาศก็มีเสียงดนตรีเสียงสวรรค์มาอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติ บางวันก็มีนกกาเหว่ามาเร่าร้อง มันไม่มีอะไรที่เหมือนเดิม แม้แต่อาตมาภาพมาเจอกับท่านทั้งหลายซึ่งมันก็ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วของทุกๆวัน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่ เราสามารถช่วยกัน มอบพื้นที่ ให้กับอาตมา แบ่งเวลาให้กับพระธรรมกำลังย้ำให้ท่านทั้งหลายฟังว่า ในรอบ วัน ที่ท่าน ไปแสวงหา ขึ้นชื่อว่าอาหารเนี่ย แสวงหาขึ้นชื่อว่า ออกไปทำงานมาหากิน ทีนี้มันมีความ เป็นสุดยอดของมันอยู่เช่นเดียวกันว่า เพื่อทำมาหากินและเพื่ออะไรจริงๆอ่ะ ก็เพื่อความสุข อยากจะก่อร่างสร้างบ้าน ให้ พอหลับพอนอนได้เพ่งกระต๊อบ ไม่ต้อง 4-5 ชั้นก็ได้เพื่ออะไรเพื่อการนอนเพื่อความสุข ตกลงว่าเพื่อกิน เพื่อกาม นอนในบ้านนะนอนคนเดียวก็ไม่ได้เหงา ต้องหาคนเสพกาม แล้วก็ไปหาเกียรติให้คนยกย่องชื่นชมว่ารวย ว่ามีความสามารถ ตกลงว่าอยู่กับ ชีวิตอยู่กับอักษรกอกินกามเกียรติแล้วก็โกง นะ ทั้งนี้เพื่ออะไรเพราะเพื่อความสุข กินอยู่ดีอยู่ดี ก็มีความสุข เสพกาม ก็ถือว่ามีความสุข เสพกามในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นสามีภรรยาเสมอไป จะเป็นเล่นการพนันหรือประพฤติผิดศีลผิดธรรม นั่นมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง ทีนี้ในทางพระพุทธศาสนาพระองค์ทรงรู้แล้วล่ะว่าการกินกามเกียรตินั้น มีจริง แต่ว่าไม่อิงความถาวรเลย ไม่อิงความถาวรเลยหมายถึงว่า คือสิ่งที่เราเสนอ ตัณหามันเสนอแล้วก็ลงมือทำเป็นกรรม กรรมก็เป็น วิบาก ตัววิบากเนี่ย มันก็จะเริ่มต้นใหม่ที่ อยาก แล้วก็ไป ลงมือทำ แล้วก็เป็นวิบาก ดังนั้นอยากให้ชีวิตท่านประเสริฐในแต่ละวัน อยากให้ชีวิตท่าน เพราะจะเป็นอาทิตย์ได้มันก็ต้องสั่งสมจากวัน หลายๆวันเข้าเป็นอาทิตย์หลายๆอาทิตย์เข้าสั่งสมเป็นเดือนหลายๆเดือนเข้า12เดือนเป็น1ปี12ปีเป็น12นักษัตรใช่ไหม เห็นไหมว่า ขออภัยด้วย เห็นไหมว่า หน่วยของมันจะเป็นปี หลายสิบปี หน่วยของมันจะเป็นเดือนที่เราเรียก หน่วยของมันจะเป็นอาทิตย์ ถามว่าใน3ส่วนทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มต้นจาก1วันเต็มๆเลยใช่ไหมใช่ แล้วการภาวนาของเราอย่างไรล่ะ การภาวนาของเราก็เช่นเดียวกัน จากหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้มีเข้าและออกสองอย่างนี้ละ หายใจมากๆเข้าจากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นจากหมื่นเป็นแสน100,000ครบ1วัน จาก100,000ครบ1วันสมมุติเอาหายใจเข้าขอเริ่มต้นจากนี้หายใจเข้าปูดหายใจออกโทใช่ไหม ทั้งวัน ได้สัก100 100ได้1วัน แล้วถามว่า จาก1วัน100แล้วถ้า7วันจะเป็นเท่าไหร่เป็น700โยม เป็น700 1อาทิตย์นะ แล้วถามว่าเดือนหนึ่งมันมี4อาทิตย์น่ะต้องใช้เท่าไหร่ ต้องใช้7 2 14 7 3 21 7 4 32ป่ะ นะฮะ 3,200 กว่าครั้งจึงจะกลายเป็น1เดือน จากเดือน 3,200 ครั้ง แล้วถามว่าใน12เดือนน่ะเอา 3,200 ไปคูณเป็นเท่าไหร่โยม เนี่ยคือกำลังพูดให้ฟังว่า เห็นไหมลมหายใจเข้าทีละครั้ง ออกทีละครั้ง รวมกันแล้วก็เป็นวันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีเช่นเดียวกัน ดังนั้น จิตที่มันเกิดดับเกิดดับ จิตที่มันเกิดดับนั่น มานึกดูว่า แล้วเอาหายใจเข้าเอาหายใจออกเนี่ย ส่งไปหล่อเลี้ยงโดยมีตาเป็นอาหาร เอาหู จมูกลิ้นกาย และใจ เป็นอาหาร มันก็สั่งสม บ่มเพาะบ่มตัวอยาก เพาะบ่มตัวสุข เพาะบ่มตัวทุกข์ เพาะบ่มตัวสมหวังเพาะบ่มตัวผิดหวังไว้ สั่งสมบ่มนรกสวรรค์ไว้ สั่งสมสุขแท้ กับสุขปลอมไว้ ดังนั้นถ้าเราจะให้เข้าถึงซึ่งสุขแท้ ต้องมาแก้ที่ตัวไหนต้องมาแก้ที่เริ่มต้นจากลมหายใจอย่าได้ประมาท เพราะเข้าแล้วไม่ออก ออกแล้วไม่เข้า แล้วกิเลสตัณหาที่มันใช้เราเกิดเราดับเราเป็นเราตายอยู่ร้อยล้านพันชาติ เรายังไม่เข็ดจากกิเลสอีกหรือโยม ดังนั้น ถ้าเรารู้ตัวว่าตกเป็นทาสของกิเลสแล้วเข็ดแล้วต้องทำยังไง อ๋อก็ปล่อยให้มันทำเป็นหน้าที่ของมันเอง มันเฒ่าชแลมันแก่ชรามันไปไหนมาไหนไม่ได้เดี๋ยวมันก็หยุดเอง เฒ่าชแลแก่ชราตายเอง อันนี้คิดแบบนี้เนี่ย เห็นมาเยอะ แต่คนที่เห็นเยอะกว่าคือหายใจแล้ว ยังหลงละเลงว่ายศศักดิ์ที่ได้มา ที่ซื้อมาสมัยนี้เนี่ยมีหรือไม่แล้วก็ไปหลงในยศที่กำหนดกันขึ้นมา หลงในรูปที่จูบแล้วว่าหอม ทุกอย่างเลยที่อินทรีย์มันเสวยอารมณ์ได้ แต่สุดท้าย การเสวยอารมณ์อย่างนั้นทั้งสุขทั้งทุกข์ มันก็เปรียบเสมือนว่าอย่าเอาความสุขไปไว้นอกกาย อย่าเอาความสุขไปไว้นอกกายหมายถึงว่าถ้าส่งจิตออกข้างนอกน่ะหมายถึงคิดถึงบ้านถึงเรือนสามีภรรยานั่นเป็นสมุทัยเอาใจอยู่ข้างนอกเป็นสมุทัย ถ้าเก็บใจอยู่ข้างในตน จะเป็นบุญกุศลมหาศาลให้เขาถึงมรรคผลนิพพานได้ เพราะไปมองข้างนอก ไม่สามารถที่จะสำลอกออกได้ทั้งหมดยกเว้นในจิตใจของตน ในจิตใจของตัวเราเองที่เรารู้ที่เราเห็น เห็นไหม ท่านทั้งหลาย ถ้าเราไม่ส่งจิตออกนอกมันก็สามารถที่จะสำรวจตรวจตรา อาหารใหม่อาหารเก่าลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ กายาวานาคือเพียงพอที่จะทำให้เราได้ดู ถึงความทรหดอดทน ตัดสินกันโดยความอึด และความอดทน เพราะเดี๋ยวนี้ หากว่าเราเผลอสติไปนิด จิตมันก็ลงต่ำโยมจะสำเร็จอยู่แล้วเดินมา1,900เนี่ยก้าวสุดท้ายก็คือจะถึงสำเร็จแล้วแต่ไม่ถึงโยมเพราะอะไรเพราะเพื่อนชักนำชักจูงไป จะถึงอยู่แล้วก็มีชักเพื่อนชักชวนชัก บอกทางลัดไป สุดท้ายแล้วไปไม่ถึงฝั่งฝันหรอก ทั้งที่ความสำเร็จไม่อยู่ต่อหน้านี่แหละ ดังนั้นต้องปรับ ใหม่ไม่ให้ประมาทอ๋อ ลมหายใจที่เราเรียกหา ที่เราบอกมาเพื่อที่จะถ่าย ให้เห็นถึงถ่ายเทถึงอาสวะกิเลสที่มันเกิดขึ้น เรารับใช้มันมากต่อมากแล้วมันไม่เคยปราณีกับเราโยม เห็นไหม พอรถมันเคยมีรถเครื่องเคยได้เคยขี่ แต่พอเจ้าของก็มายึดเอาเนี่ย ขอคืนให้คืน ก็ต้องมีบทบาทที่จะต้องหลีกเลี่ยงอยู่ ก็ใช่ละแต่ว่ามันไม่สามารถไปต่อได้ ไม่สามารถไปต่อได้ตรงที่ ดังนั้น สิ่งเหล่านี้เราต้องขูดไปให้ถึงความเป็นจริงว่าอ๋อสุขภายนอก ก็สุขได้แต่ต้องสุขภายใน จะปฏิบัติเจริญจิตภาวนาง่ายกว่าไหม เพื่อที่จะไม่สั่งสมกิเลสอีกต่อไป ดังนั้นท่านทั้งหลายกิเลสจะมากจะน้อยอยู่ที่เริ่มต้นของวันนี้ นะ เริ่มต้นในวันนี้ เหมือนกับเราพอง ขึ้น <laughs> พองขึ้นคิดว่าเราอ้วน จริงมันก็พองอืดนั่นแหละ นะฮะ พองอืดแล้วเล่นไม่เลิก กิเลสมันชวนเรา เล่นไม่เลิก นะแต่อย่างไรก็ตาม อยากจะให้ทบทวนจิต ตัวเองดูทุกวันถ้าหากว่าเรา จิตผ่องใสใจเบิกบานขนาดนี้ คงไม่เป็นทัวร์ที่มีความทุกข์แน่นอน มีความสุข ทั้งในภูเขานอกภูเขาในภูเขา เงียบสงบ ดังนั้นท่าน ทั้งหลาย เกี่ยวกับการเดินทางเพื่อที่จะสร้างเหตุแห่งให้เกิดดวงปัญญาดวงธรรม จึงเป็นโอกาสสำคัญ ที่จะให้ท่านได้ประพฤติและปฏิบัติ อันดับต่อไป ก็คงต้องภาวนาเรื่อยไปนะก็ขอเจริญพร
เป็นเสบียงเลี้ยงตัวไปในโลก